กรมราชทัณฑ์นะครับ ได้มีการเปิดโครงการมหกรรมแก้หนี้ครับ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมแก้ปัญหาผู้ต้องขังที่มีปัญหาหนี้สินที่เรือนจำกลางสุรินทร์ครับ พันตำรวจเอกทวี สอดส่องครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม เรือนจำกลางสุรินทร์ โดยกรมราชทัณฑ์ครับ ได้ประสานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม สถาบันการเงิน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ มาเจรจาไกล่เกลี่ย และหาทางออกร่วมกันโดยสันติวิธี โดยมีเป้าหมายหลักครับ ส่งเสริมสังคมที่สงบสุข และก็ครอบคลุม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ให้ทุกคนเข้าถึงความยุติธรรม และควบคุมในทุกระดับ โดยเฉพาะในส่วนผู้ต้องขังในความรับผิดชอบควบคุมทั้ง 4 จังหวัด ก็ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ มีจำนวนหลายรายครับ ที่มีปัญหาหนี้สิน ที่เข้าเกณฑ์ขอรับการซ่อยเหลือ ขอรับคำปรึกษา หาทางออกจากการเป็นหนี้กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือว่า กยศ. เป็นการสนองนะครับ นโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง และหลังศาลมีคำพิพากษา พร้อมให้คำปรึกษาและวางแผนจัดการปัญหาหนี้สินที่ยั่งยืนของผู้ต้องขังทั้ง 4 จังหวัดนะครับ ให้เบิดไป ทั้งนี้ครับ กรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการสำรวจผู้ต้องขังที่มีปัญหาหนี้สินจากกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา พร้อมทั้งประสานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม สถาบันการเงิน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินจากกองทุนนะครับ เงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา มาจัดโครงการมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมในเทื่อนี้อีกด้วยครับ